สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หมีเอก on air กลับมาอีกแล้วกับ Reaction โหขอจัดกล้องแป๊บนึง เอ่อ Reaction เพลงของเรานะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนี้จะเป็นคลิปแรกเลยสำหรับการ Reaction เพลงในต้นปีนี้นะครับ แล้วศิลปินที่ ผมเลือกมาวันนี้เพลงวันนี้ชื่อเพลงโง่จริงๆ จากป๊อกพี่ POKMINDSET นะฮะ แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษคือคุณ HYE Paper Planes ที่เขา featuring กันนะ feat กัน อ่ะ ไปฟังกันเลยจ้า
เธอเป็นคนเจ้าชู้ เธอดันเป็นชู้กับไอ้คนใกล้ชิด ไม่เคยจะรู้ตัวมาก่อนเลยสักนิด ไม่ได้ไว้ใจ ไม่ต้องโทษใครหรอก เข้าใจว่าเพื่อนนะแกไม่ต้องแชร์รักกันสวยไปรักใครที่ไม่ใช่เพื่อนฉัน คนที่ไม่ใกล้ตัวมีตั้งอีกร้อยพันเธอจะเอาไหม เธอจะเอาไหมโดนเธอหักหลังโดยไม่รู้ตัว เธอกับเขาเข้ามาตีท้ายครัว โดนเพื่อนรักเข้ามาปักกลางใจ มีแค่ฉันที่ไม่รู้อะไรโง่จริงๆ Yo อ๋อกลายเป็นคนโง่ๆที่มันโดนเธอสวมเขาเรื่องมันเศร้า เธอและเขาทำฉันแทบเบลอ Every time you put on a bra คงเป็นคนสวมให้เธอเธอคงพอใจมากกว่าเป็นฉัน เข้าใจว่าเพื่อนนะแกไม่ต้องแชร์รักกันสวยไปรักใครที่ไม่ใช่เพื่อนฉัน คนที่ไม่ใกล้ตัวมีตั้งอีกร้อยพันเธอจะเอาไหม เธอจะเอาไหมโดนเธอหักหลังโดยไม่รู้ตั้ว
เท่นะ โอ
เธอกับเขาเข้ามาตีท้ายครัว โดนเพื่อนรักเข้ามาปักกลางใจ มีแค่ฉันที่ไม่รู้อะไร โดนเธอหักหลังโดยไม่รู้ตัว เธอกับเขาเข้ามา
ตีท้ายครัว
โดนเพื่อนรักเข้ามาปัก
ปากกลางใจ
มีแค่ฉันที่ไม่รู้อะไรโง่จริงๆนี้เจ็บไม่ไหว เจ็บแค่ไหนถึงจะเลิกโง่งม จบแบบนี้ เจ็บไม่ไหว ต้องเจ็บแค่ไหนที่ฉันจะลืมคนโดนเธอหักหลังโดยไม่รู้ตัว เธอกับเขาเข้ามาตีท้ายครัว โดนเพื่อนรักเข้ามาปักกลางใจ มีแค่ฉันที่ไม่รู้อะไร โดนเธอหักหลังโดยไม่รู้ตัว เธอกับเขาเข้ามาตีท้ายครัว โดนเพื่อน กเข้ามาปักกลางใจ มีแค่ฉันที่ไม่รู้อะไรโง่จริงๆ
โอ้ ยังไม่จบนะครับ มี end credit นิดนึง โง่จริงๆ Sodumb อ่ะจบไปแล้วครับ โง่จริงๆ จาก POKMINDSET X กับ HYE Paper Planes นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู อ่ะ Producer by HYE นะครับ ก็อยู่แล้วนะฮะ Artist ก็คือ POKMINDSET กับ HYE Paper Planes ซึ่งผมว่าเพลงนี้นะ กลิ่นไปทาง Paper Planes มากเลยอะไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบ ไม่ว่าจะเป็นคำที่เขาใช้หรือว่าสไตล์ดนตรีที่มีความร็อกขึ้นมานะฮะ ถ้าพูดถึงพี่ POKMINDSET นะครับ ผมก็จะรู้แหละว่าแกมีเป็นแรปเปอร์เคยปล่อยเพลงมาแล้ว แล้วก็จะเห็นแกเป็นยูทูบเบอร์เนาะเป็นนักแสดงนะครับ มีเล่นซีรีส์หลายเรื่อง แล้วก็ที่จำแม่นๆเลยคือเล่นเป็นตัวร้ายที่มีบททะเลาะกับพี่ก้าวจิรายุอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงวิบวับเนี่ยขอฟังวิบวับสักนิดนึง
Yeah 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 เพลงผมวิบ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 
เออ
เพลงผมฮิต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 
โอเค นี่คือเพลงเพลงที่แบบทำให้เราแบบรู้จัก POKMINDSET นะครับ Mindset โอเค ทีนี้กลับมาที่เครดิตใหม่ก็ Producer by คุณ HYE นะครับ Paper Plane ก็ดูจากคำที่ใช้นะฮะ ในการแต่ง เอ่อ แล้วก็สไตล์ดนตรีที่ได้ฟังเนี่ย ผมว่านะ มีมีความเป็น Paper Planes อยู่เยอะเลย เผลอๆเผลอๆเพลงนี้อาจจะเคยถูกวางเป็นของ Paper Planes ด้วยซ้ำ <laughs> ไม่รู้นะ ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางก็เราก็อาจจะมีการอ่ามีมีการซื้อขายกันต่อกันไป นี่อันนี้เดานะครับ แล้วก็ผมว่าเข้ากับเสียงของพี่ป๊อกมากเลย แล้วก็ happy เลย พอฟังแล้วก็จำง่ายเนี่ย ดูเนื้อเนี่ยอ่านได้แล้ว โดนหักล้าง โดยไม่รู้ตัว เธอกับเขาเข้ามาตีท้ายครัว โดนเพื่อนรักเข้ามาปากกลางใจเนี่ยมันแบบมันลงแล้วก็จำง่ายมากติดหูมากนะฮะ ที่เจ๋งคือมันมีดนตรีร็อกเข้ามาแล้ว เออ ในสไตล์แรปที่นี่แหละ นี่มันเริ่มจะเป็นยุคชาวร็อกที่จะกลับมาแล้วนะฮะ <laughs> ในในนี้นะฮะ ก็ไม่ได้แบบว่าลงรายละเอียดว่าใครทำอะไรบ้าง แต่ว่าเขียนว่า Producer by HYE นะครับ Producer by HYE ก็นั่นแหละ น่าจะจบในคนเดียวอีกแล้วครับ ฮีโร่ของเรานะฮะ นะฮะ เหนือมนุษย์มาดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับ สุดยอดเลยค่ะน้องป๊อก อ่า ทรงแบดมากครับนอน <laughs> ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ปลื้มมาก พี่ป๊อกทำเพลงกับพี่ไฮรักเขาอ๋อ ลงตัวมาก น่ารักที่สุด ฮิปฮอปแบบวัยรุ่นวัยเรียน อ่า ฟังเพราะไปอีกแบบแปลกดีครับ อยากให้คุณป๊อกทำผลงานดีๆออกมาเนี่ยนะฮะ เพลง เพลงเพราะเสียงละมุน เพลงเพราะค่ะ ฟังแล้วสบายหูเลยค่ะ เพลงน่ารัก เอ็ม วี สวยมากๆอ่ะพูดถึง เอ็ม วี บ้าง ผมรู้สึกว่า มีความรู้สึกถึง ทรงอย่างแบดว่ะ <laughs> ทรงอย่างแบดกับกับกับ กับเสแสร้งอะที่ภาพแบบการแต่งตัวเอยมันจะอยู่อ่าอย่างอย่างทรงอย่างแบดก็อยู่ในโรงเรียน อย่างเสแสร้งก็ดูภาพมันจะโทนใกล้ๆกันนะ ซึ่งผมว่า เข้าเท่เลย ส่วนตัวก็ เพลงนี้นะครับ ชอบแล้วผมมั่นใจว่าเพลงนี้ หลักล้านแน่นะ อันนี้วันแรกนะครับ การดูวันที่ผมดูนี่คือ สาม กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยอดดูอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันยี่สิบหก ครั้ง ผมน่าจะเป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นแหละ อ่า แล้วก็ จริงๆอ่ะ ไม่รู้จะติอะไร ติอะไรไม่ได้เลย แล้วก็รู้สึกว่ามันเพราะมาก แล้วก็ นี่มีคนคิดเหมือนผมว่าลายเซ็นไฮโคตรชัดเลย ฟังแล้วรู้เลยว่าไฮโปรดิวเซอร์เก่งมากค่ะนี่เนี่ยคนนี้คิดเหมือนผมนะครับ แต่ผมมองว่า เสียงเนี่ยมันเข้ากับ เข้ากับนักร้องอย่างคุณป๊อกนะฮะ คือ อืม จะบอกว่าไงดีอะ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็น Paper Plane ขนาดนั้น แต่ว่ารู้ว่าแบบใครเป็นโปรดิวเซอร์ แต่นี่คือเพลงของคุณป๊อกเนาะ มันลงตัวมากครับ ลงตัวมาก ไม่ได้หมายความว่าการที่มีโปรดิวเซอร์เป็น Paper Plane แล้วจะทำให้ศิลปินคนหนึ่ง เพลงเหมือน Paper Plane ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพลงนี้ไม่ได้เหมือน Paper Plane แค่รู้สึกถึงครับ มีกลิ่นอายของ Paper Plane แล้วก็ ลงตัวในแบบของ Mindset นะฮะ POKMINDSET นะฮะ ซึ่งชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ฮะ รอ อยากดู แสดงสดคู่กันสองคนนี้นะฮะ ของ Paper Plane กับคุณ POKMINDSET ซึ่งผมว่ามันจะต้องมีแน่นอน มันต้องมีแน่นอน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเพลงนี้ใครที่เป็นแฟนคลับ Paper Plane แฟนคลับคุณ POKMINDSET ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เข้าไปกดติดตามเพจให้เขาด้วย แล้วก็ ช่วยกันไป ฟังเพลงนี้ให้ยอดขึ้นนะฮะ ยังไงก็ฝากทุกๆคน ติดตาม แล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปของผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Channel ของหมีเอกออนแอร์ก็ฝากไปกด Subscribe ด้วย แล้วก็ใครอยากฟังผมร้องเพลงก็เป็น Channel Melodic Music นะครับ ก็ฝากไปกดไลค์ด้วยนะฮะ เป็นค่ายเพลงเล็กๆที่ก่อร่างสร้างตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวใกล้จะมีศิลปินใหม่ออกมาให้ทุกคนได้ฟังละ ไม่นานเกินรอวันนี้ผมขอบคุณทุกๆคนมาก อย่าลืมไปฟัง Sodumb นะฮะ จาก POKMINDSET แล้วก็ HYE Paper Planes วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า